<c oughs> <c oughs> สวัสดีทุกท่านนะครับก็เนื่องจากการห้าวเหนาด้วยแล้วก็อยากมาบอกอัปเดตอาการนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นวันที่ที่สองนะครับจากที่คนติดมาก็ตอนนี้ก็เป็นนครคอมแล้วนะคนหนึ่งแต่ส่วนผมเนี่ย น้าค้องกับพี่บอลเนี่ยโชคดีที่ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยแต่ตัวผมอะ่ะมันปวดตัวแล้วก็มันแสบคอมันไอว่ามันเป็นไข้อะไรเงี้ยมีผมเป็นอยู่คนเดียวเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่สองนะใช่ครับแล้วก็ทุกคนเขาจะมีดราม,ม่ากันนะว่า ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้แต่เหมือนคาพูดกันเดิมๆอะเขาเขาบอกว่าไม่อยากให้ใครไม่อยากไม่มีใครอยากติดหรอกะไม่อยากให้ไม่อยากให้มีใครอยากติดขนาดผมนี่แม่งแบบช่วงโควิดที่มาผมคกับเมียเนี่ยระวังตัวกันมากเลยนะัเขาไปซื้อของมาตุนแล้วก็บวกกับความที่คิดว่าใส่แมสมันน่าจะอยู่ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงผมแนะนํานะตอนเนี้ยเป็นไปได้ออกไปแค่ไปซื้อของม,ตมาตุดบ้านไม่อย่างเดียวอย่าออกไปไหนเด็ดขาดแม่งน่ากลัวเฮี้ยผมบอกเลยว่าแล้วแม่งน่ากลัวนพ <c oughs> ระว่าห้องพยาบาลมันหาย,ยากมากกว่าผมจะได้ห้องผมก็ต้องรอคนที่เขาหายออกนะครับหายออก แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราได้ห้องก็จะเป็นห้องตึกเก่านะถ้าส่วนใหญ่เพราะว่าโรงพยาบาลตัวนแหนเขาจะมีที่ไว้เป็นอีกที่หนึ่งสําหรับโควิดก็ต้องเป็นตึกเก่าให้นอนสบายๆเขาคงคงยากนะครับผมเนี่ยบอกอาการผมเนี่ยมันผมนอนนะใช่ไหมผมนอนปิดแอร์นะปิดแอร์เลยนะใช้คำว่าปิดแอร์เลยแล้วก็ใส่เสื้อขนหนาเนี่ยโคตรหนาเลย ห่ผมผ้าด้วยแมงยังหนาวเลยอ่ะหนาวแบบนี่ปิดแอร์ตั้งแต่อยู่มาก็ปิดแอร์มาตลอดเลยเปิดแอร์ไม่ได้เปิดแอร์มันหนาวผมก็เลยผมก็อาจจะคิดไปของผมเองนะว่าอย่างเขาบอกโควิดมันอยู่อากาศเย็นๆไม่ได้พอเปิดแอร์เย็นๆมันหนาวสัน่ะนขนาดไม่ไม่มีแอร์ยังแบบยังรู้สึกหนาวรู้สึกสั่นเลยนะครับแล้วก็คัดจมูกด้วยแนละ้วก็ แสบคอปวดตัวนะครับก็อยากให้ทุกคนระวังตัวจริงๆระวังแบบมากกว่าเดิมถ้าไปไม่ได้ให้มากกว่าเดิมครับเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอแต่ถ้าเกิดกับตัวแล้วแก้ไขไปครับดูแลตัวเองนะครับทุกคนครับผมใช่ของบางอย่างเร้ว่ากันไม่ได้เลยนะแต่ทีนี้มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละ ยังยังใจตัวเองให้ได้ว่าอออย่าออกไปไหนเลยอะไรงีย้ย,ยผมนี่โคตรแบบไอ้โลกเฮียเนี่ยมันไม่มันไม่มไมแทงเรื่องอะไรเลยนะโควิดมันบอกก่อนน่ากลัวที่สุดคือการที่ลงปอดน่ากลัวที่สุดคือลงปอดแล้วผมไอผมอะไรด้วยเมยผมก็รีบหาให้แบบ แล้วก็ไม่อยากบอกไม่ถูกครับต้องระวังตัวเองให้ดีเลยต้องดิ้นหาแบบถ้าใครเป็นอะไรก็ต้องรีบดิ้นหาให้ได้ที่สุดเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยที่มันเต็มเพราะอะไรแล้วทำไมถึงคนมีอาการไม่เสี่ยงแหละถึงยาก พราะว่าเขาสำหรับคนที่แบบหนักหนักจริงๆอะไรงเงี้ยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเกี่ยวกับปอดอะไรงเงี้ยผมผมว่าไอหนักครับจะลงปอดบางคนก็ดูอาการอยู่ที่บ้านอะไรงเงี้ย <c oughs> แต่สเลแล้วก็โชคดีครับเพราะผมไอค่อนข้างเยอะนะฮะอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพเดี๋ยวที่ผมบอกว่ามัน ลูกคีนี่มันมันประสาทเสียมันประสาทเสียไปกับคนรอบข้างเมียผมร้องไห้แต่ลูกเรายังเล็กค่ะเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกเขายังเด็กแต่ก็รู้ว่าเออพ่อเป็นโควิดอะไรเงี้ยแต่เมียเราเป็นห่วงเมียผมร้องไห้แล้วผมแบบแล้วผมเล่าบรรยากาศให้ฟังอา่าผมอะ่ะ ตอนที่ผมเป็นอะผมผมเป็นไข้ใช่ไหมแล้วเนี้ยผมเอเมียบอกไปเออไปแจ้ไปตวรวจโควิดหน่อยดีกว่าก็ไปโรงพยาบาลบำรุงร้านไปตรวจช่วงไปตรวจผมก็กลับมาที่ห้องระหว่างนะั้นเมียกับผมนอนอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะแต่ผมโชคดีตรงยว่าผมนอนคอนโดวีคที่ผมทํางานที่ผมลงทำลายวีคที่ผมทํางานอะคือผมคุยกับเมียไว้แล้วนะว่า ถ้าเราเป็นอย่างน้อยเราออกไปทํางานเราเป็นลูกเราไม่ได้กลับบ้านลูกก็ยังโอเคอะไรเงี้ยก็โชคดีที่ว่าคอนโดคือบรรยากาศผมจะเล่าบรรยากาศที่แบบผมแม่งรู้สึกแบบอเหียอะไรวะเนี่ยคืออ่าผมเป็นไข้เลยเนี่ยพอไปหาหมอมาเสร็จผมก็นอนนอนแล้วก็เป็นองคอนโดอะไรเงี้ยเสร็จปั๊บ ผมก็ตื่นขึ้นมาตอนตอนเช้าเออตอนตอนเช้าแหละตอนเช้าเห็นอินสตาแกรมพี่บอลเป็นโควิดผมเห็นเมียผมนั่งอยู่ตรงระเบียงเมียเพราะเมียผมรู้ก่อนที่ผมจะตื่นอยู่แล้วสุดท้ายเราก็ต้องแยกกันในห้องนั้นบรรยากาศตอนนั้นเลยตื่นมาปุ๊บ เห็นเมียอยู่ไกลๆคนรักกันไม่ต้องมาแบบเราเราแวกเราแวงกันแม่งโคตรทุกข์เลยนะผมไม่รู้ใครเป็นแบบผมบ้างบอกนะไอ้เหียทุกข์แบบห้องที่มันเคยอยู่กันสองคนแล้วมันแบบไอ้เหียแล้วกูต้องอยู่คนเดียวเมียผมก็ไปเมียก็แยกออกไปไปทั้งน้นที่ไม่รู้จะไปนอนไหนด้วยนะเพราะนอนบ้านก็ไม่ได้อ่ะสุดท้ายก็ผมก็คิดว่าเอารถบ้านอะ่ะที่ผมมี ไปจอดไว้หน้าบ้านแล้วกันแล้วก็เมียก็นอนอยู่ในรถบ้านซึ่งอยู่ในบ้านผมอะไรเงี้ยคิดคุยกับเมียตลอดนะเมียแบบ,บก็บอกทุกข์มากไอ้เหี้ยเห็นลูกเดินผ่านแต่แบบลูกเข้ามาหาไม่ได้ยอะไรเงี้ยผมก็ฝืนตัวเองหลับไปพอหลับไปตื่นเช้ามารอผลแจง้งโทรมาว่าผมเป็นโควิด แต่ผมมารู้สึกได้แล้วนะเพราะว่าปกติกินยาเป็นไข้เฮี้ยกินไปเรื่อยแม่งหายแต่นี่แม่งไม่หายตื่นมาผมก็รูวนะท้งั้นที่ผลยังไม่มาเนะ่ยผมคิดว่าไอสัตว์ใช่ลนะกูเป็นแน่แนแล้วก็เป็นจริงๆบรรยากาศในห้องนี่มันแบบนึกออกไหมผมไม่กล้าจับเฮี้ยอะไรเลยนึกออกไหมเราอะรู้ว่าเราเป็นโควิด เราก็คิดล่วงหน้าไปนะไอ้สั์เอ้ยถ้ากูจับของนู่นนี่นั่นในห้องอะถ้ามันใครกลับมาเขามาจับจะติดมันฟุ้งไม่หมดอะมันฟุ้งไม่หมดใครไม่เป็นไม่รู้เลยนะไม่เป็นไม่รู้เลยผมเปิดทีวีในห้องกับบรรยากาศที่แม่งแบบเข้าใจฟิลเหมือนคนอารมณ์อกหักไหมเหมือนแบบไอ้เฮียกูต้องอยู่คนเดียวกูไม่เหลือใครเหมือนทั้งที่มันเหลือใครเนี่ยแต่มันไม่เหลือใครอะ แต่ละคนได้ได้แบบเป็นห่วงอยู่อย่างห่างๆเมียผมร้องไห้ร้องโหมเป็นห่วงผมอะไเงี้ยอืจนเข้ามาโรงพยาบาลเลยงี้ยผมก็โทรศัพท์คุยกับเมียนะโทรหาเมียตลอดเลยมันมันคนมันไม่เคยห่างกันะนะแล้วกลับอะไรแบบนี้เมียผมถึงขนาดผู้ไม่แบบ แค่แบบถ้าหายไปจากตอนเนี้ยแบบกูจะบอกรักมึงทุกวันผมก็เป็นเหมือนกันนะมันทำให้รู้สึกแบบเฮี้ยงานเงินมันก็สําคัญนะแต่สุดท้ายแล้วเฮี้ยแม่งถึงจะมีเงินก็ไม่สามารถซื้อสิ่งแบบเนี้ยได้เลยอะ่ะผมแม่งคิดแบบเฮี้ย ไม่มีอะไรแน่นอนนะชีวิตใครไม่มีเงินก็หาเงินได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันไปก่อนนะตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่ที่ผมอยากจะบอกสําคัญที่สุดบอกรักกับคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณแสดงความรักกันให้มากที่สุดอย่าทำงานจนลืมอะไรบางอย่างซึ่งผมเป็นมาแล้ว ยามเจ็บไข้ได้ป่วยแนะี่ะไม่มีใครเรากครับหนึ่งคือเพื่อนที่รักคุณจริงสองภรรยาแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่คุณเดินลุยออกไปในที่ไกลๆคุณมีชื่อเสียงคุณได้ความนิยมชมชอบสักเท่าไหร่ยามคุณเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยคนที่อยู่ข้างๆคุณน่หาครับ สู้ๆนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ระวังตัวกันด้วยอาการผมก็วันนี้วันที่สองนะครับขอบคุณคนที่เป็นห่วงขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยเหลือขอบคุณหลายๆท่านที่ส่งของมาให้ผมนะครับ คนนุณจริงครับแล้วก็ขอโทษด้วยกับสิ่งที่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแล้วไปกระทบคนอื่นนะครับไม่มีใครเป็นไม่รู้แต่ตอนนี้ผมเป็นแล้วผมอยากบอกทุกคนจริงว่าอย่าเป็นตอนนี้ได้ขาดช่วยกับผมทรมานผมอยู่ในห้องเนี้ย วันก็ไม่รู้นี่แะละครับคือสิ่งท,ที่นี่ที่สุดใครเป็นก็รับผิดชอบตัวเองนะครับบอกทำลายให้หมดโชคดีเป็นกำลังใจทุกคนนะครับใครเจอสถานการณ์โควิดอยู่นะครับขอบคุณที่เป็นห่วงผมนะครับขอบคุณมากครับแลวผมก็ยังเท่อยู่เสมอผมเชื่ออย่างนั้น ก็าผมเป็นคนป่วยที่มาใส่ชุดโรงพยาบาลเดี๋ยวมันทำให้ผมเหี่ยวเฉานะครับป่วยก็ขอป่วยแบบเท้ๆขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับกินวิตามินกินอาราธาายโจน,นเยอะๆนะครับผมสู้ๆครับใครลำบากอยู่ก็นิ้ลรนกันไปนะครับ สูซๆครับขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับขอคุณครับ